มาดูการเทียบอักษรครับ ก้า กอไก่ ข้า ขอไข่ เกีย คอควาย เคีย คอระฆัง เงีย งองู จ้า จอจาน ชา ฉอชิง เจีย ชอช้าง เชีย ชอกระเชอ เงีย ยอหญิง ตะมุด ตอปะตัก ทะมุด ถอฐาน ดะ ทอนางมนโท เทีย ทอผู้เฒ่า นะ นอเนน ตะตอน ดอเด็ก และตอเต่า ทะตอน ถอถุง เตีย ทอทหาร เทีย ทอธง เนีย นอหนู ปะ บอใบไม้ และปอปลา พะ ผอพึ่ง เปีย พอพาน เพีย พอสำเภา เมีย มอม้า เยีย ยอยักษ์ เรีย รอเรือ เลีย ลอลิง เวีย วอแหวน ซะ สอสาลา สอฤาษี สอเสือ หะ หอหีบ หอนกฮูก ละ ลอจุลา อะ ออ่าง สังเกตนะครับ บะ เบีย สองตัวนี้ไม่มีอักษรเทียบนะครับ แต่ถ้าจะเทียบกับเสียง เสียงจะตรงกับบอใบไม้นะครับ แต่เทียบอักษรไม่ได้ครับ ก็มาสังเกตตัวอื่นๆนะครับ มาดูตัวขอควายครับ ถ้าจะเทียบเสียง เสียงจะตรงกับคะนะครับ แต่ถ้าจะเทียบอักขระจะตรงกับเกียครับ มาดูตัวชอช้างครับ ถ้าเทียบเสียงจะตรงกับชะนะครับ ถ้าจะเทียบหลักภาษาจะตรงกับเจียนะครับ มาดูตัวทอนางมนโทครับ ถ้าเทียบเสียง จะตรงกับทะในภาษามอญครับ แต่ถ้าเทียบอักขระ จะตรงกับดะในภาษามอญนะครับ แต่ในบางครั้งในภาษาไทยก็ ก็มีการอ่าน ดะเหมือนกันนะครับ เช่นบัณฑิตครับคำว่าดิตในภาษาไทยเนี่ยใช้ โทนามณโฑนะครับ ซึ่งตรงกับดะในภาษามอญนั่นเองครับ มาดูดอเด็กครับ ถ้าเทียบเสียงแล้ว เสียงจะตรงกับดะในภาษามอญครับ ถ้าจะเทียบ ตามหลักอักขระก็จะตรงกับ ตะตอน ในอักษรมอญครับ ส่วนต่อเต่านั้น ตรงอยู่แล้วครับ แล้วก็มาดูทอทหารครับ เสียงทอทหารเนี่ยเป็นเสียงทะ ในภาษามอญครับ แต่ถ้าจะเทียบอักขระตามหลักภาษานะครับ ก็จะตรงกับ เตียในภาษามอญนะครับ มาดูบอใบไม้ครับ ถ้าจะเทียบเสียง ก็จะตรงกับบะกับเบียครับ แต่ตามหลักภาษาแล้ว ถ้าจะเทียบอักขระนั้น มันจะตรงกับปะในภาษามอญนะครับ ส่วนปอปลา ตรงอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ มาดูพอพานครับ เสียงตรงกับพระในภาษามอญครับ ตามหลักภาษาแล้วถ้าจะเทียบกับอักขระ พอพานเนี่ยตรงกับเปียในภาษามอญครับ มาดูซะนะครับ ภาษามอญ สอสาลาโสริสีสองตัวนี้ในภาษามอญเนี่ย ยุคปัจจุบันนี้มีการตัดออกไปแล้วนะครับไม่ได้ใช้นะครับแต่ถ้าเป็นอักษรมอญโบราณนี่ก็มีการใช้อยู่ครับ